บทที่ หกสิบหก คราเคน เมื่อ สาม วันก่อนในคืนที่วาฬออกจากหมู่เกาะซาบาโอดี ทะเลลึกนั้นมืดมิดแต่ก็ไม่ได้มืดสนิทสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลเรืองแสงนับไม่ถ้วนและเศษซากเรืองรองลอยล่องอยู่ทั่วผืนน้ำเปล่งแสงนวลละมุนราวกับความฝันมันคือดินแดนลึกลับเทพนิยายใต้น้ำที่เต็มไปด้วยสีสันอันสดใสและสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเลอันน่าพิศวง ท่านเจ้าข้าดูรากของหมู่เกาะซาบาโอดีสิพวกมันมาจากต้นกงกางยารุกิมันพวกมันใหญ่โตมโหฬารและงดงามเหลือเกินข้าสงสัยว่าพวกมันเติบโตมากี่ปีแล้ว คาลิฟาชี้ไปที่รากไม้ใต้หมู่เกาะซาบาโอดีด้วยความตื่นเต้นและพูดคุยกับเวนที่อยู่ข้างๆเธอ เมื่อมองจากด้านบนหมู่เกาะซาบาโอดีดูเหมือนกลุ่มเกาะทั่วไปที่ปกคลุมไปด้วยดินและป่าไม้แต่แท้จริงแล้วเกาะแต่ละแห่งคือรากกงกางขนาดใหญ่มีเพียงจากใต้ผิวน้ำเท่านั้นที่คุณจะมองเห็นหมู่เกาะทั้งหมดได้อย่างชัดเจนบนยอดต้นไม้ขนาดมหึมาเหล่านี้ ขณะนี้พวกเขาอยู่ที่ด้านหน้าของเส้นแดงจุดกึ่งกลางของแกรนด์ไลน์เบื้องล่างพวกเขาลึกลงไป หนึ่งหมื่น เมตรคือเกาะฟิชแมน ไม่เป็นไรเดี๋ยววันหลังเราจะกลับมาอีกมีเกาะอีกมากมายในโลกใหม่น่าหลงใหลไม่แพ้เกาะซาบาโอดีเลยเวนตอบพลางมองเกาะนั้นเลือนหายไปในระยะไกล แม้ว่าเขาจะอาศัยอยู่บนเกาะนั้นมาระยะหนึ่งแล้วแต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับมันมากนักผู้ที่แสวงหาความแข็งแกร่งไม่ควรอยู่ในที่แห่งใดแห่งหนึ่งเมื่อเทียบกับครึ่งแรกของแกรนด์ไลน์โลกใหม่นั้นน่าตื่นเต้นและอันตรายกว่าอย่างทวีคูณโจรสลัดแห่งพาราไดซ์และโลกใหม่ไม่ได้อยู่ในระดับเดียวกันมีเพียงไม่กี่คนในพาราไดซ์ที่มีศักยภาพที่จะเป็นกษัตริย์ที่แท้จริงแต่ในโลกใหม่ล่ะ ผู้ปกครองมีมากมายเช่นเดียวกับผู้ที่ใช้ฮาคิของผู้พิชิตถึงกระนั้นแม้แต่สิ่งนั้นก็ยังแตกต่างกันไปบางคนสามารถฉีกท้องฟ้าเปิดออกได้ในขณะที่บางคนแทบจะจัดการพวกที่อ่อนแอได้ไม่กี่คน คาลิฟาถามว่าคุณเคยไปโลกใหม่ไหมเลขที่แล้วคุณรู้เรื่องนี้มากขนาดนั้นได้ยังไง การอ่านกำลังอ่านอยู่เหรอคาลิฟารู้ว่าเวนกำลังเมินเธออีกแล้วแต่เธอก็เถียงไม่ได้จริงๆเขาเป็นคนใจเย็นและเก็บตัวมาตลอด ทันใดนั้นเวนก็ชี้ไปยังผืนน้ำที่มืดมิดกว่าเบื้องหน้าและเบื้องล่างมหาสมุทรตรงนั้นกลับกลายเป็นสีดำสนิทราวกับร่องลึกก้นสมุทรราวกับหลุมดำที่ก้นทะเลใครจะรู้ว่ามีอะไรรออยู่ข้างใน เรากำลังจะผ่านตรงนั้นเพื่อไปยังโลกใหม่และเกาะมนุษย์เงือกเราต้องลอดอุโมงค์นั้นกระแสน้ำจะพัดพาเราลงไปและพาเราไปยังเกาะ ข้าพเจ้าเข้าใจแล้วท่านลอร์ดคาลิฟารีบหันหางเสือและนำเรือเข้าสู่ห้วงลึกอันลึกลับความเย็นเยือกแผ่ซ่านไปทั่วผืนน้ำและคาลิฟาก็สั่นสะท้านอย่างไม่รู้ตัว เงียบสงัดอย่างน่าขนลุกประกอบกับบรรยากาศมืดมิดทำให้บรรยากาศดูน่าขนลุก ระหว่างทางเธอเห็นเรืออับปางนับไม่ถ้วนส่วนใหญ่แตกกระจายหรือหักเป็นสองท่อนบางลำถูกล้อมรอบด้วยกองอัญมณีและทองคำที่กระจัดกระจายอยู่ตามพื้นทะเลแต่เหล่าซีคิงขนาดมหึมาก็วนเวียนอยู่รอบสมบัติเหล่านั้นราวกับยามเฝ้ายามที่เงียบงันการจะครอบครองสมบัติเช่นนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยคงต้องจัดการกับผู้พิทักษ์ก่อน ซากเรือเกือบทั้งหมดเกิดจากเรือซีคิงสำหรับพวกเขาเรือที่แล่นผ่านไปมาก็ไม่ต่างอะไรกับฝูงปลาเล็กๆขณะที่พวกเขาลงมากษัตริย์ก็ค่อยๆเคลื่อนตัวลงสู่ก้นเหวเบื้องล่าง เวนยืนอยู่ที่หัวเรือจ้องมองไปในความมืดแม้เรือจะมีตะเกียงแต่แสงของตะเกียงก็ส่องผ่านผืนน้ำที่หนาทึบได้เพียงน้อยนิดทัศนวิสัยจึงจำกัดอย่างยิ่ง เขาหลับตาลงและเปิดใช้งานฮาคิสังเกตการกวาดสายตามองหาเป้าหมายเฉพาะในพื้นที่นั่นคือปลาหมึกยักษ์ที่รู้จักกันในชื่อคราเคนราชาแห่งท้องทะเลในตำนานที่กล่าวกันว่าอาศัยอยู่ในร่องลึกนี้สิ่งมีชีวิตที่เป็นต้นเหตุของเรืออับปางนับไม่ถ้วนกลายเป็นตำนานที่ถูกกระซิบกระซาบในหมู่ลูกเรือ แต่เวนไม่ได้ตั้งใจจะฆ่ามันเขาต้องการจ้างมันมาเป็นเพื่อนคุ้มกันที่เกาะฟิชแมนการเดินเรือในทะเลลึก หนึ่งหมื่น เมตรก็อันตรายพออยู่แล้วโดยไม่ต้องหลงทางหรือถูกโจมตีจากนักล่าแล้วคราเคนนี่ล่ะมันเป็นไกด์ที่สมบูรณ์แบบ เจอแล้วเขาสัมผัสได้ทันทีคราเคนร่างยักษ์ที่แฝงตัวอยู่ในเหวลึกค่อยๆลืมตาขึ้นและจ้องมองไปยังเรือลำนั้นเบื้องบนห่างออกไปไม่ถึงห้าสิบเมตรใกล้พอที่จะคว้าตัวพวกเขาได้ในพริบตาเรือที่พังเสียหายหลายสิบลำกระจัดกระจายอยู่รอบๆราวกับของเล่นที่ถูกทิ้ง มันพบฉันแล้ว เวนพูดพร้อมกับยิ้มเยาะ เขาสบตากับมันซึ่งเป็นลูกแก้วเรืองแสงสองลูกที่มองขึ้นมาจากความมืดมิด คาลิฟาฉันจะออกไปสักครู่ ก่อนที่เธอจะทันได้ตอบสนองเวนก็ได้ถอดเสื้อคลุมออกแล้วและกระโดดผ่านเยื่อป้องกันของยานก่อนจะพุ่งลงไปในน้ำเย็นจัด ท่านเจ้าข้าเดี๋ยวก่อน ท่านจะไปไหน แต่เขาไม่ได้ตอบ เขากำลังว่ายน้ำเข้าหาดวงตาที่เรืองแสงอยู่แล้ว แม้จะจมอยู่ใต้น้ำแต่เวนก็ไม่หวั่นไหวต่อความหนาวเย็นเลย ร่างกายของเขาสามารถทนต่อแรงกดดันและกลั้นหายใจได้นานหลายชั่วโมง ข้อจำกัดเดียวคืออิสระในการเคลื่อนไหว การต่อสู้ใต้น้ำก็มีข้อจำกัดของตัวเอง คราเคนซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีจิตวิญญาณและฉลาด เชื่อว่าเวนเป็นภัยคุกคาม มันฟาดออกไปหนวดปลาหมึกยักษ์พุ่งผ่านน้ำด้วยความเร็วที่น่าสะพรึงกลัว แต่เวนเร็วกว่า ในพริบตาเขาก็ปรากฏตัวบนหัวของปลาหมึกและปล่อยหมัดอันทรงพลังออกมา ไม่ใช่ด้วยพลังผลปีศาจ ไม่ใช่ด้วยอาวุธหรือกระดูก แต่เป็นพละกำลังอันดิบเถื่อนและน่ากลัว แรงกระแทกนั้นทำให้เกิดคลื่นฟองอากาศพุ่งผ่านทะเล ขณะที่กะโหลกของคราเคนบุ๋มเข้าด้านใน มันฟาดฟันอย่างรุนแรงและเวนก็ฟาดมันซ้ำแล้วซ้ำเล่าการโจมตีแต่ละครั้งตอกย้ำความเชื่อฟังเข้าไปในร่างของสัตว์ร้าย คุณเข้าใจฉันไหม เวนถาม คราเคนกระพริบตามันยอมจำนนอย่างชัดเจน กรณีคลาสสิกขอองค์การเคารพความแข็งแกร่ง พาฉันไปเกาะมนุษย์ปลาหน่อย เธอรู้ทางใช่ไหม มันกระพริบอีกครั้ง สองนาทีต่อมาเวนก็กลับมาที่ยานคราเคนได้เข้าประจำตำแหน่งแล้ว พันหนวดเพื่อพยุงยานขณะที่มันดำดิ่งลงไปลึกยิ่งขึ้น ด้วยไกด์คนนี้วานและลูกเรือของเขาจะเดินทางมาถึงเกาะฟิชแมนในไม่ช้า ขีดพวกคุณทุกคนต้องตระหนี่กับ Power Stone นะ แอดขีดล่างแอด ความคิดเห็น หนึ่ง โวตอวตารบทที่ หกสิบเจ็ด โพไซดอน หลังจากผ่านพ้นทะเลอันมืดมิดแสงริบหรี่ก็ค่อยๆ ปรากฏขึ้นแม้ในห้วงลึกตอนนี้ก็สามารถมองเห็นบริเวณโดยรอบได้แล้ว ปลาหมึกยักษ์ใช้หนวดทั้งสองข้างเพื่อพาเรือของวานหรือที่รู้จักกันในชื่อคิงออกจากบริเวณทะเลเดิมไปยังขอบของกระแสน้ำที่กำลังลดระดับลง กระแสน้ำอันทรงพลังนี้พุ่งลงสู่เบื้องล่างราวกับการระเบิดใต้น้ำ มันเป็นเส้นทางเดียวจากครึ่งแรกของแกรนด์ไลน์สู่โลกใหม่ ด้วยความกลัวเวนปลาหมึกยักษ์จึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องยอมทำตามเจตจำนงของเขา มันดำดิ่งลงสู่เหวลึก สู่ห้วงลึกไร้ก้นบึ้งของกระแสน้ำที่ไหลลง บัดนี้พวกเขาอยู่ลึกลงไปใต้เส้นแดง บางทีอาจลึกกว่า หนึ่งหมื่น เมตรด้วยซ้ำความลึกที่แน่นอนยังไม่เป็นที่ทราบแน่ชัด กระแสน้ำที่พวกเขาอยู่จะพาพวกเขาตรงไปยังน่านน้ำนอกเกาะฟิชแมนในที่สุด ไม่มีใครรู้ว่ากระแสน้ำจะยาวนานแค่ไหน อาจลึกหลายพันเมตรคดเคี้ยวไปตามพื้นมหาสมุทร หลังจากเวลาผ่านไปนานพอสมควรแสงสว่างก็ปรากฏขึ้นอีกครั้งแต่คราวนี้ไม่ใช่แสงริบหรี่จากท้องทะเลลึก แต่กลับสว่างจ้าราวกับหลอดฟลูออเรสเซนต์เกาะมนุษย์ปลาที่ลอยอยู่ในมหาสมุทรเบื้องหน้าพวกเขาคือ นั่นคือเกาะมนุษย์ปลาใช่ไหม คาลิฟาถามด้วยความเกรงขาม เกาะเรืองแสงระยิบระยับในทะเลลึก ล้อมรอบไปด้วยปลาแปลกๆมากมาย และราชาแห่งท้องทะเลตัวเล็กๆ ซึ่งหลายตัวคาลิฟาไม่เคยเห็นมาก่อน เจ้าไปได้ เวนกล่าวกับสัตว์ทะเลยักษ์ ปลาหมึกยักษ์ตัวใหญ่สั่นเล็กน้อยเมื่อได้ยินคำพูดของเขา หลังจากวางเวนลงอย่างระมัดระวัง มันก็หายวับไปอย่างไร้ร่องรอย แม้จะอยู่ลึกลงไปใต้ผิวน้ำหนึ่งหมื่นเมตร แต่เกาะฟิชแมนก็ยังคงได้รับแสงแดดและเมฆหมอก ความลับอยู่ที่ Sunlight Tree ต้นไม้ขนาดใหญ่ที่หยั่งรากใกล้เกาะ ซึ่งส่งผ่านแสงจากผิวน้ำทำให้เกาะฟิชแมนได้สัมผัสกับทั้งกลางวันและกลางคืนเช่นเดียวกับโลกเบื้องบน ฝูงปลาว่ายไปมาอยู่รอบเกาะที่เรืองแสง ในขณะที่ไม่ไกลนักสัตว์ทะเลและราชาแห่งทะเลก็ลอยวนอยู่เพื่อสังเกตการณ์ ราชาแห่งท้องทะเลขนาดมหึมาตนหนึ่งปรากฏกายขึ้นใกล้ๆขนาดของมันไม่อาจเข้าใจได้เมื่อเทียบกับสิ่งมีชีวิตนี้แม้แต่เกาะมนุษย์ปลาก็ยังดูเล็ก หากโพไซดอนเป็นจักรพรรดิแห่งท้องทะเล สัตว์ร้ายขนาดมหึมาเหล่านี้ก็คงเป็นแม่ทัพของเขา สำหรับเวนเกาะมนุษย์ปลาเคยเป็นดินแดนแห่งเทพนิยายในอดีตชาติของเขา แต่ตอนนี้มันกลายเป็นเรื่องจริงแล้ว ช่างเป็นภาพที่งดงามจับใจจริงๆ คาลิฟาพึมพำด้วยความตกตะลึงสำหรับผู้หญิงหลายคนที่นี่เปรียบเสมือนสวรรค์ในฝัน แต่เวนไม่ได้มาที่นี่เพื่อชมวิว หรือเพื่อนางเงือกเขามาที่นี่เพื่อสิ่งเดียวนั่นคือกำไร เวนสั่งให้คาลิฟานำพาพระราชาไปยังเกาะมนุษย์เงือก แต่ก่อนที่พวกเขาจะไปได้ไกลจู่ๆสัตว์ประหลาดทะเลรูปร่างคล้ายมนุษย์ก็โผล่ออกมาจากส่วนลึกด้านหลังพวกเขา น่ากลัวและใหญ่โตมโหฬาร มันทอดเงาลงมายังพระราชาบดบังแสงโดยรอบบางส่วนเวนหันไปมองและจำมันได้ทันทีสิ่งมีชีวิตนี้เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของแวนเดอร์ เด็กเคนที่เก้ากัปตันแห่งกลุ่มโจรสลัดบิน ท่านคะพวกเราควรทำอย่างไรดีคะ คาลิฟาถามด้วยน้ำเสียงเป็นกังวล เห็นได้ชัดว่าพวกเขาตกเป็นเป้าโจมตี แค่ล่องเรือต่อไป เวนตอบอย่างใจเย็น เขาจ้องมองสัตว์ประหลาดแห่งท้องทะเล ดวงตาเย็นชาของเขามองทะลุผ่านความกลัวของสัตว์ประหลาด แม้จะไม่ได้ใช้ฮาคิผู้พิชิต แรงกดดันที่เขาแผ่ออกมาก็ทำให้สัตว์ประหลาดลังเล เวนได้พัฒนาพลังอำนาจที่แท้จริงขึ้นมาแล้ว แม้ตัวจะใหญ่โตแต่เจ้าสัตว์ประหลาดทะเลกลับอ่อนแอทางจิตใจ เพียงแค่แวนมองก็ทำให้กระดูกสันหลังของมันสั่นสะท้าน มันตั้งใจจะโจมตีแต่ตอนนี้มันต้องการเพียงแค่หนีเท่านั้น แต่เวนไม่ได้ให้โอกาสกับมัน ในชั่วพริบตาเขาก็ปรากฏตัวขึ้นตรงหน้าเจ้าสัตว์ร้ายนั้น หมัดขวาฟาดเข้าที่หน้าผากของมัน เสียงกระดูกแตกดังก้องไปทั่วท้องทะเล แม้จะถูกกลบด้วยเสียงน้ำก็ตามหมัดของเวนทำให้กะโหลกของสัตว์ร้ายแตกละเอียด ร่างใหญ่โตของมันกระเด็นไปกระแทกเข้ากับสัตว์ทะเลที่อยู่ไกลออกไป พวกโจรสลัดบิน พวกมันก็แค่พวกน่ารำคาญอีกตัวที่ต้องกำจัด เวนพูดอย่างเรียบเฉย โจรสลัดเหินเวหาภายใต้การนำของแวนเดอร์ เด็กเคนที่ เก้า มีชื่อเสียงฉาวโฉ่เด็กเคนหลงไหลในตัวชิราโฮชิเจ้าหญิงเงือกยักษ์จึงใช้พลังแห่งผลทาร์เก็ตทาร์เก็ตเพื่อคุกคามและข่มขู่ราชวงศ์ หลายปีก่อนเขาสัมผัสมือของเธอทำเครื่องหมายไว้ว่าเธอคือเป้าหมาย นับแต่นั้นมาเขาใช้อาวุธขว้างเพื่อทรมานและกดดันเนปจูนให้แต่งงานกับเธอ เวนขมวดคิ้วแล้วกลับไปที่เรือสิ่งมีชีวิตที่เพิ่งลากเรือมาเพื่อแวนเดอร์ เด็กเคน กษัตริย์เริ่มเดินทางครั้งสุดท้ายสู่เกาะมนุษย์เงือก มันผ่านฟองอากาศป้องกันชั้นแรกไป เมื่อเยือกของเรือสลายไปเวนก็ลอยอยู่ใต้น้ำยึดเรือไว้ด้วยพละกำลังป้องกันไม่ให้เรือชนเข้ากับป่าปะการังเบื้องล่าง นี่คือชั้นอากาศระหว่างฟองอากาศสองชั้นที่ล้อมรอบเกาะฟิชแมน ไม่ใช่น้ำทะเลดังนั้นเรือจึงลอยไม่ได้เวนใช้พลังของเขาค่อยๆลดระดับราชาลงมาเป็นแนวเฉียงแล้วเข้าสู่เกาะจากด้านล่าง ขณะเดียวกันนอกเกาะอันไกลโพ้นท่ามกลางความมืดมิดที่แสงส่องไม่ถึง เหล่าราชาแห่งท้องทะเลขนาดมหึมาสามตนเฝ้ามองอย่างเงียบงัน ความสนใจของพวกมันไม่ได้อยู่ที่เกาะมนุษย์ปลา แต่อยู่ที่เวน สัตว์ประหลาดทะเลเมื่อก่อนบัดนี้สั่นสะท้านดูไร้ค่าเมื่อเปรียบเทียบแม้ว่ามันจะสูงตระหง่านเหนือพระราชา แต่มันก็เป็นเพียงเศษเสี้ยวเล็กๆเมื่อเทียบกับสัตว์โบราณเหล่านี้ ทั้งสามมองนี้คือราชาแห่งท้องทะเลที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคนี้ หรือบางทีอาจจะใหญ่ที่สุดในโลกก็ได้ พวกมันใหญ่กว่าหมู่เกาะพวกมันเฝ้ารักษาดินแดนแห่งนี้มานานหลายศตวรรษ ครั้งหนึ่งเคยเป็นสาวกผู้ภักดีของโพไซดอน อดีตราชาแห่งท้องทะเลบัดนี้พวกมันหลับไหลอยู่ในทะเลอันมืดมิด รอคอยการกำเนิดของโพไซดอนองค์ใหม่ที่จะบัญชาการพวกมันอีกครั้ง โพไซดอนหนึ่งในสามอาวุธโบราณถือได้ว่าน่าสะพรึงกลัวยิ่งกว่าพอลูตัน พอลูตันคือเรือรบที่มนุษย์สร้างขึ้น ซึ่งสามารถทำลายล้างเกาะต่างๆได้ แต่โพไซดอนสามารถบัญชาการเหล่าราชาแห่งท้องทะเลได้ทั้งหมด ส่งผลให้ครอบครองมหาสมุทรได้อย่างแท้จริง ในโลกที่น้ำเป็นใหญ่การควบคุมเหล่าราชาแห่งท้องทะเลก็หมายถึงการควบคุมทั้งดาวเคราะห์ มนุษย์คนนั้นมีเจตนาไม่ดีหรือเปล่า หนึ่งในราชาแห่งท้องทะเลขนาดใหญ่ถาม ฉันไม่รู้แต่ถ้าเขาทำฉันจะทำลายเรือของเขา อีกคนตอบ ดวงตาของพวกเขาซึ่งมีขนาดเท่ากับเรือทั้งลำหรี่ลงเมื่อจ้องมองไปที่เวน เขาดูแข็งแกร่งนะ เขาทำให้ฉันนึกถึงชายชราคนนั้น คนหนึ่งพูดโดยหมายถึงหนวดขาว หนวดขาวเคยอ้างสิทธิ์เกาะมนุษย์เงือกเป็นดินแดนของตน ธงของเขาโบกสะบัดอยู่เหนือเกาะ เพื่อเป็นเครื่องกีดขวางโจรสลัดหรือนาวิกโยธินที่แสวงหาผลประโยชน์จากผู้คน หากปราศจากการปกป้องนั้นเหล่านางเงือกสาวงามแห่งเกาะมนุษย์เงือกคงถูกขายในราคาสูงลิ่วในโลกมนุษย์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่หมู่เกาะซาบาโอดี ฉันรู้สึกได้ ราชากำลังจะตื่นแล้ว ราชาแห่งท้องทะเลอีกตนหนึ่งพึมพำ อีกไม่นานหรอก ข้ารออามาแปดร้อยปีแล้วรออีกหน่อยคงไม่เสียหาย เสียงคำรามอันทุ้มลึกของพวกเขาสะท้อนก้องไปทั่วท้องทะเลอันมืดมิด ขีด patreon dot com slash c f e r ขีดล่าง ลิงก์ Patreon ของฉันนะ สาม ความคิดเห็น หนึ่ง โหวตอวตารบทที่ หกสิบแปด หมอดู เจ้าสัตว์ประหลาดทะเลเกิดอะไรขึ้น หลังจากที่วาฬเข้าสู่เกาะฟิชแมนเรือโจรสลัดก็ล่องลอยอย่างเงียบๆในทะเลอันมืดมิดบริเวณนอกเขตเกาะ ที่หัวเรือมีสัตว์ประหลาดทะเลตัวเดิมยืนอยู่ ซึ่งกระดูกหน้าผากของเขาถูกวาฬทุบไปก่อนหน้านี้ นี่คือเรือของกลุ่มโจรสลัดบิน แวนเดอร์เดคเคนที่เก้ายืนอยู่ด้านหน้าขมวดคิ้วขณะจ้องมองสัตว์ประหลาดทะเล หน้าผากของสัตว์ประหลาดมีรอยบุบอย่างชัดเจน มัน โดนตีเหรอ เจ้าสัตว์ประหลาดทะเลถูหน้าผากตัวเอง ทำหน้าเบ้ด้วยความเจ็บปวด เจ้านายเจ็บจริงๆ ฉันเห็นเรือลำใหม่เอี่ยมลำหนึ่งกำลังพยายามจะเข้าไปในเกาะมนุษย์เงือก ฉันอยากจะปล้นมันแต่แล้วเด็กมนุษย์คนนี้ก็ก้าวออกมา แววตาของเขาช่างน่ากลัว และหมัดของเขาเหลือเชื่อ เขาหักกระดูกหน้าผากฉันแตกนายท่าน คุณคิดว่าฉันกระทบกระเทือนทางสมองหรือเปล่า ฉันจะโง่ลงไหม เจ้ามันโง่สิ่งมีชีวิตไร้ประโยชน์ แวนเดอร์เดคเคนที่เก้าคำรามหลังจากระบายความรู้สึกออกมาเขาก็หยุดไปครู่หนึ่งแล้วถามว่า เจ้าบอกว่ามันเป็นมนุษย์งั้นเหรอ โจรสลัด ฉันคิดอย่างนั้นนะดูเหมือนมนุษย์แน่นอน เจ้าสัตว์ทะเลพึมพำพลางกลอกตา แต่ไม่แน่ใจว่าเป็นโจรสลัดหรือเปล่า เรือของเขาดูน่าทึ่งมากแข็งแกร่งด้วยแต่ไม่มีธงโจรสลัด เจ้านายคุณต้องแก้แค้นให้ฉัน หัวฉันแทบแตก ลูกเรือโจรสลัดทุกคนต่างชูธง ยกเว้นเวน เขาไม่เคยสนใจธงเลยเขาชอบปล่อยให้ทุกอย่างเป็นไปตามธรรมชาติ แต่ในโลกนี้แม้แต่สิ่งที่เป็นสีขาวล้วนก็อาจถูกทาสีดำได้ หยุดบ่นได้แล้วเจ้าสัตว์ประหลาดทะเล แวนเดอร์เดคเคนตวาด มนุษย์ผู้ทรงพลังงั้นเหรอ เขาขมวดคิ้วอย่างลึกซึ้ง ไม่ว่าเขาจะแข็งแกร่งแค่ไหนก็อย่าแตะต้องเจ้าหญิงชิราโฮชิเลย เธอเป็นของฉัน ถ้าเขาทำฉันจะฆ่าเขาเองแล้วเอาศพเขาไปเลี้ยงปลา นับตั้งแต่ที่ค้นพบว่าชิราโฮชิคือโพไซดอน หนึ่งในสามอาวุธโบราณและผู้ปกครองของเหล่าราชาแห่งท้องทะเล แวนเดอร์เดคเคนที่เก้าก็หลงใหลในตัวเธอความงามของเธอเป็นเรื่องรองสิ่งที่เขาต้องการจริงๆ คือพลังของเธอความสามารถในการควบคุมเหล่าราชาแห่งท้องทะเล ด้วยวิธีนี้เขาจึงสามารถปกครองโลกได้ นั่นเป็นเพียงความหลงผิดของเขาเท่านั้น ความสามารถผลไม้เป้าหมายของเขาถูกผูกติดอยู่กับชิราโฮชิมาเป็นเวลาหลายปีทำให้เขาสามารถสร้างความหวาดกลัวไปทั่วราชอาณาจักรได้ เขากำลังรอให้กษัตริย์เนปจูนยอมและมอบเธอให้กับเขา ดูเหมือนนะว่าฉันคงต้องไปเที่ยวเกาะฟิชแมนสักหน่อยแล้วล่ะ เขาบ่นพึมพำ เฮ้อ ฉันคิดว่าฉันจะขว้างมีดอีกเล่มไปที่ชิราโฮชิเพียงเพื่อทำให้เธอหวั่นไหว และเนปจูน พ่อที่ไร้ประโยชน์ของเธอและตัวตลกคนอื่นๆ คีในขณะเดียวกันภายในเกาะมนุษย์ปลา หลังจากผ่านการตรวจสอบอย่างเข้มงวดของเกาะแล้ว เวนและกลุ่มของเขาก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไป หากพวกเขาพยายามฝ่าฝืนเข้าไปองครักษ์ของอาณาจักรคงจับกุมพวกเขาไปแล้ว ถึงแม้ว่าเวนจะไม่ได้กังวลเรื่องนั้น แต่เขาก็ไม่ได้มาที่นี่เพื่อหาเรื่องเช่นกัน ระหว่างทางพวกเขาผ่านนางเงือกมากมายส่วนใหญ่ก็ดูมีเสน่ห์แต่ในฐานะมนุษย์เวนไม่ได้สนใจเป็นพิเศษ น้องชายตัวน้อยน่ารักจริงๆ พวกนั้นเป็นโจรสลัดจากผิวน้ำเหรอ ฉันชอบโจรสลัดจากผิวน้ำนะ พวกเขาดูกล้าหาญเสมอเลย พวกเขาดูไม่เหมือนคนเลวเลยนะ กลุ่มนางเงือกหัวเราะคิกคักมองเวนเดินผ่านไป คาลิฟาเดินตามหลังเขาไปอย่างไม่สะทกสะท้าน เธอรู้จักเขาดี เขาไม่สนใจที่จะจ้องมองนางเงือก ถึงอย่างนั้นคาลิฟาก็ต้องยอมรับว่านางเงือกที่นี่น่าทึ่งมาก เธอเคยเห็นนางเงือกมาแล้วหลายสิบตัวระหว่างทาง และไม่มีตัวไหนที่ดูธรรมดาเลยแม้แต่น้อย ไม่แปลกใจเลยที่นางเงือกจะขายได้ราคาสูงลิ่วขนาดนี้ในงานประมูลของซาบาโอดี เธอบ่นพึมพำ ใช่ สีสันสวยงามน่าหลงใหลและหายากนางเงือกเป็นที่ต้องการอย่างมาก ที่บ้านประมูลมนุษย์ในหมู่เกาะซาบาโอดี ราคาสูงลิบลิ่วพวกมันเป็นที่ชื่นชอบในหมู่มังกรฟ้า นางเงือกเพียงตัวเดียวก็สามารถทำให้คนร่ำรวยอย่างเหลือเชื่อได้ อย่างไรก็ตามหลังจากที่หนวดขาวประกาศให้เกาะมนุษย์ปลาเป็นส่วนหนึ่งของดินแดนของตน โจรสลัดและผู้ค้ามนุษย์ก็ไม่กล้าแตะต้องเกาะนี้น้อยลง แล้วกองทัพเรือล่ะ ก็ไม่ได้เป็นคนดีทั้งหมดหรอกนั่นแหละคือความจริงของโลกนี้ ในไม่ช้าเวนก็สังเกตเห็นร้านกาแฟเก๋ๆตรงหน้าเขานั่นก็คือเมอร์เมดคาเฟ่ซึ่งเป็นของหมอดูชื่อดังของเกาะอย่างมาดามชยาลี เกาะฟิชแมนไม่ได้โดดเดี่ยวลูกเรือโจรสลัดมากมายผ่านมาที่นี่ พวกเขาไม่ได้มาสร้างปัญหาพวกเขามาเพื่อสนุกสนาน ในขณะนั้นมีมนุษย์อยู่ไม่น้อยในเมอร์เมดคาเฟ่ส่วนใหญ่เป็นโจรสลัดจากผิวน้ำ เมื่อเวนเข้าไปเขาเห็นพวกมันมากกว่าสิบตัว ธุรกิจกำลังเฟื่องฟู เวนและคาลิฟานั่งลงแต่ทันทีที่พวกเขาเดินเข้ามาโจรสลัดส่วนใหญ่ก็หันมามองโดยเฉพาะที่เวน เฮ้ นั่นไม่ใช่ดาบเพลิงเหรอ ใช่แล้วเขานั่นเอง คนที่ปราบพลเรือเอกอาคาอินุ แถมยังเด็กมากด้วย ฉันไม่อยากจะเชื่อเลยว่าจะมีสัตว์ประหลาดแบบนั้นอยู่จริง มันบ้าไปแล้ว เราควรลองฆ่าเขาดูไหม ลองนึกภาพชื่อเสียงสิ เจ้าบ้าไปแล้วหรือไง ข้าไม่แม้แต่จะเก็บศพเจ้าด้วยซ้ำ เขามีค่าหัว หนึ่งจุดห้า พันล้านเบรีเทียบกับเราแล้วยังไม่มีอะไรเลย ฉันไม่มีแม้แต่ค่าหัว หนึ่งร้อย ล้านเบรีด้วยซ้ำ เขาเป็นผู้ใช้ผลปีศาจสองผล ต่อให้ฉันกลับชาติมาเกิดใหม่ฉันก็ไม่สามารถเป็นคู่ต่อสู้ของเขาได้ ขณะที่เวนและคาลิฟานั่งลงและสั่งกาแฟกับขนม โจรสลัดคนอื่นๆก็พึมพำกันอย่างประหม่าบางครั้งก็มีคนแอบมองแต่พอเวนหันไปมองพวกเขาก็จะเงียบไป โจรสลัดส่วนใหญ่ที่เดินทางมาถึงเกาะฟิชแมนจากครึ่งแรกของแกรนด์ไลน์ได้นั้นก็เป็นส่วนหนึ่งของผู้โชคดี ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ที่รอดชีวิตจากการเดินทางครั้งนี้ สำหรับพวกเขาเวนไม่ได้แค่แข็งแกร่งเท่านั้น แต่เขาอยู่ในอีกระดับหนึ่งแม้แต่ค่าหัว สามร้อย ล้านเบอร์รี่ก็ยังทำให้ใครบางคนกลายเป็น super rookie ได้โจรสลัดเบอร์รี่ หนึ่งจุดห้า พันล้านงั้นเหรอ นั่นแหละตำนาน ขณะที่เวนกำลังดูเมนูนางเงือกก็เดินเข้ามาในออฟฟิศหรูหราที่อยู่ลึกเข้าไปในร้านกาแฟ ข้างในมีนางเงือกอีกตัวหนึ่งสง่างามและสง่างาม มีหางสีน้ำเงินแวววาวและแต่งกายอย่างสง่างาม เธอคือมาดามชายาลี่เจ้าของร้านเมอร์เมดคาเฟ่และหมอดูชื่อดังที่สุดบนเกาะฟิชแมน คีดรอปรีวิว ไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีฉันคงจะตัดบทโบนัสออกไปหนึ่งบทถ้าเราสามารถรีวิวได้ ยี่สิบ ครั้งภายใน สาม ชั่วโมงข้างหน้านี้ ความคิดเห็น หนึ่ง โหวตบทที่ หกสิบเก้า ข้อตกลง เทพเจ้าโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ล่มสลายแล้วหรือ เขาอยู่ที่นี่หรือเปล่า มาดามชายา ลีรู้สึกประหลาดใจอย่างเห็นได้ชัดเมื่อได้ยินรายงานจากทีมงานเงือก เธอไม่คาดคิดว่าเวนจะมาที่เกาะมนุษย์เงือกและปรากฏตัวที่ร้านคาเฟ่เงือก เกาะมนุษย์ปลาที่อยู่ใต้ทะเลลึกหลายพันเมตรนั้น ไม่ค่อยมีหนังสือพิมพ์และโปสเตอร์ค่าหัวให้เห็นนัก ข่าวส่วนใหญ่มาจากโจรสลัดที่ผ่านไปมา มาดามชายา ลีเพิ่งเริ่มสนใจเวนหลังจากได้ยินเรื่องราวการกระทำของเขาเมื่อเร็วๆนี้ อันที่จริงเวนเป็นผู้มีพระคุณต่อเกาะมนุษย์ปลาอยู่บ้าง หลายครั้งที่ชาวเกาะตกอยู่ในเงื้อมมือของมังกรสวรรค์และตกเป็นทาสอย่างน่าเศร้า มังกรสวรรค์ตัวหนึ่งถูกสังหารเมื่อไม่นานมานี้บนหมู่เกาะซาบาโอดี และทาสที่ถูกปลดปล่อยก็มีพลเมืองของเกาะมนุษย์ปลาอยู่ด้วย นางเงือกผู้เป็นอิสระคนหนึ่งได้กลับมาเล่าเรื่องราวนี้ให้ฟัง จากเพียงเท่านี้วานก็ได้รับความขอบคุณจากพวกเขาแล้ว มนุษย์จากพื้นผิวโลกมักมีอคติต่อผู้อยู่อาศัยบนเกาะฟิชแมนเสมอ มีน้อยคนนักที่จะยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ ส่วนใหญ่ไม่สนใจพวกเขาหรือที่แย่กว่านั้นคือไล่ล่าและขายพวกเขาการกระทำอันมีน้ำใจนั้นแทบจะไม่เคยได้ยินมาก่อน ฉันอยากเชิญเขามาคุยกับฉันโดยตรง ดวงตาของชายาลีจริงจัง บางที บางทีเขาอาจจะช่วยเจ้าหญิงชิราโฮชิได้ ถ้าเขาช่วยได้เธอก็คงไม่ต้องหลบซ่อนตัวอยู่ในหอคอยแคบๆนั่นอีกต่อไปคอยหนีจากสัตว์ประหลาดแวนเดอร์เด็กเทนที่เก้าอยู่เรื่อย สำหรับชายาลีเวนไม่เหมือนโจรสลัดคนอื่นๆ คนส่วนใหญ่ที่มาที่ร้านเมอร์เมดคาเฟ่ต่างมีเจตนาอันหื่นกาม เฝ้ามองนางเงือกและรอโอกาสที่จะลักพาตัวพวกเธอไป เนื่องจากนางเงือกเป็นของหายากและมีค่า การขายนางเงือกให้กับขุนนางหรือมังกรฟ้าอาจทำให้โจรสลัดร่ำรวยได้ในชั่วข้ามคืน มังกรสวรรค์เป็นพวกโง่เขลาร่ำรวยเกินตัวและเต็มใจที่จะจ่ายทุกอย่าง การละเมิดลิขสิทธิ์ไม่ใช่แค่การเผา การฆ่าและการปล้นสะดมเท่านั้นหรือ เวนกำลังจิบกาแฟอย่างสงบนิ่งทันใดนั้นก็มีนางเงือกผิวสีฟ้าปรากฏตัวที่โต๊ะของเขา เธอดูเป็นผู้ใหญ่และสง่างามมีท่าทางที่เย็นชาและแฝงไปด้วยความลึกลับ เจ้าของร้านกาแฟคือคุณหญิงชยาลี คุณเวนฉันขอเชิญคุณไปที่ห้องส่วนตัวหน่อยได้ไหม น้ำเสียงของเธอสุภาพและให้เกียรติ เวนได้ยินเจตนาเบื้องหลัง แน่นอน ฝูงชนข้างนอกส่งเสียงดังและเวนไม่ชอบสายตาจ้องมองที่จ้องเขมองงอ คาลิฟาเดินตามเขาไปขณะที่มาดามชายาลีพาพวกเขาเข้าไปในห้องส่วนตัวที่หรูหรากว่า กาแฟและขนมหวานถูกเสิร์ฟอย่างรวดเร็ว คุณนายชายาลีชี้ไปทางอาหาร นี่คือขนมหวานพิเศษของเกาะฟิชแมน มีชื่อเสียงโด่งดังแม้แต่นอกทะเล ลองชิมดูสิ ของหวานพวกนี้เป็นของหวานที่ทำให้แม้แต่บิ๊กมัมยังน้ำลายไหล เรียกได้ว่าเป็นของหวานที่ดีที่สุดในโลกก็คงไม่ผิดนัก แล้วนางก็ถามว่าคุณเวนคุณตั้งใจจะเข้าสู่โลกใหม่หรือไม่ ฉันทำ เวนตอบ ท่านครับท่านเพิ่งกลายเป็นกำลังสำคัญที่น่าเกรงขาม แม้แต่ในความวุ่นวายของโลกใหม่ ท่านก็ยังสามารถสร้างชื่อเสียงให้ตัวเองท่ามกลางเหล่าโจรสลัดผู้ยิ่งใหญ่ได้ เวนจิบกาแฟอีกอึกเสียงสงบนิ่ง คุณพาผมมาที่นี่ทำไมครับคุณหญิงชายาลีคุณต้องการอะไรสักอย่างใช่ไหม ฉันคิดว่ามันไม่ใช่เรื่องเล็ก เธอยอมรับอย่างเคอะเขินเล็กน้อย คาลิฟาขมวดคิ้ว ครั้งแรกที่เจอกันเธอขอความช่วยเหลือจากคนแปลกหน้าเหรอ ชยาลีตอบว่า ถ้าคุณเวนตกลงช่วยเขาจะได้รับการต้อนรับอย่างอบอุ่นจากราชอาณาจักร เรายินดีจ่ายเงินให้เขาเพื่อแลกกับความช่วยเหลือ โอ้ เวนเอนหลัง เรากำลังพูดถึงปัญหาอะไรกันอยู่ มันต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าหญิงชิราโฮชิแน่แน่พวกเงือกและมนุษย์ปลาไม่ได้ขึ้นชื่อเรื่องความแข็งแกร่งเท่าไหร่ แม้แต่คนอย่างแวนเดอร์เด็กเทนที่เก้าก็ยังรับมือไม่ได้องครักษ์ของพวกเขาที่เรียกกันว่ากองทัพเนปจูนก็เป็นเรื่องตลก นี่คือเจ้าหญิงชิราโฮชิเธอต้องการความช่วยเหลือ เวนยกคิ้วขึ้น ช่วยอะไรเหรอเจ้าหญิงของเธอต้องการให้ฉันผู้อาศัยบนผิวน้ำเข้ามาช่วยเหรอ ใช่เธอทำอย่างนั้นอย่าเข้าใจผิดนะ ชยาลีกล่าว เราใช้ทุกทางแล้ว คาลิฟากอดอก สิ้นหวังขนาดนั้นเชียวเหรอ เกิดอะไรขึ้นเนี่ยถึงได้ไปถามคนนอกแบบนั้น ชายา ลีถอนหายใจ เอาจริงๆนะเจ้าหญิงชิราโฮชิถูกแวนเดอร์เด็กเทนที่เก้ากัปตันกลุ่มโจรสลัดบินรังควานเขาครอบครองผลทาร์เก็ตทาร์เก็ต หลายปีก่อนเขาสัมผัสชิราโฮชิและทำเครื่องหมายเธอไว้เป็นเป้าหมายของเขานับตั้งแต่นั้นมาเขาก็โจมตีเธออย่างไม่ลดละแม้แต่จากระยะไกลเขาขว้างอาวุธและข่มขู่ใส่หอคอยฮาร์ดเชลที่เธอถูกบังคับให้หลบซ่อน เธอไม่ได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระมานานหลายปีแล้ว เธอหยุดไปครู่หนึ่งแล้วเสริมว่าแวนเดอร์เด็กเทนอ้างว่ามันคือความรักแต่เขาเป็นพวกวิปริตวิปริตเราจะขอบคุณมากถ้าคุณช่วยได้ทั้งอาณาจักรก็คงช่วยได้เหมือนกัน หากเวนไม่เข้าแทรกแซงชิราโฮชิอาจถูกบังคับให้ติดอยู่ในหอคอยอันคับแคบนั้นไปตลอดชีวิตแวนเดอร์เด็กเทนไอเอ็กเปรียบเสมือนวิญญาณต้องคำสาปวิญญาณที่ไม่อาจขับไล่ออกไปได้ รางวัลคืออะไร เวนถามอย่างตรงไปตรงมา สีหน้าของชยาลีสดใสขึ้น นั่นหมายความว่าคุณจะพิจารณาเรื่องนี้ใช่ไหม ฉันแค่อยากรู้ว่าฉันจะได้รับค่าจ้างเท่าไหร่ ฉันไม่ได้ทำงานฟรีนะคะคุณผู้หญิง ฉันเชื่อในการแลกเปลี่ยนที่ยุติธรรม ชายาลียิ้มอย่างอ่อนโยน แน่นอนข้าจะแจ้งกษัตริย์เนปจูนว่าท่านยินดีช่วยเหลือ อาณาจักรจะจัดการชดเชยให้ เธอเรียกเขาว่าท่านเสมาอามาทั้งทั้งที่เขายังหนุ่มอยู่ ด้วยความเคารพและความระมัดระวัง เวนไม่ใช่คนที่เธอกล้าขัดใจ คุณอยากได้อะไรมากกว่ากันอัญมณีทองหรือเบอร์รี่ เธอถาม ผลปีศาจ เวนตอบอย่างตรงไปตรงมา ฉันไม่ได้สนใจทองหรือเบอร์รี่เท่าไหร่ ผลปีศาจชายาลีมีสีหน้ากังวลใจของพวกนั้นหายากแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่จะหาได้ โดยเฉพาะบนเกาะมนุษย์เงือก ถึงกระนั้นเธอก็ยังคงจดบันทึกไว้ในใจเพื่อปรึกษากับกษัตริย์เนปจูน หากเวนคือตัวเลือกที่ดีที่สุดของพวกเขาในการปลดปล่อยชิราโฮชิจากฝันร้ายนั้น พวกเขาก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องลองดู เมื่อเขาจากไปโอกาสนั้นอาจไม่เหลืออีกแล้ว วิธีเดียวที่จะยุติเรื่องนี้ได้จริง ๆ ก็คือ ให้แวนเดอร์เด็กเทนไอเอ็กตาย คีกว่า เจ็ดสิบ บทใน Patreon กลายเป็นผู้สนับสนุน patreon dot com slash c f e ขีดล่าง หก ความคิดเห็น หนึ่ง โหวตอวตารบทที่ เจ็ดสิบ ผลปีศาจสองผล หลังจากออกจากร้านกาแฟเมอร์เมดแล้ว มาดามชายา ลีก็พาเวนและลูกเรือไปพบกับกษัตริย์เนปจูน แน่นอนว่ากษัตริย์ต้อนรับเวนอย่างอบอุ่น เพราะเขาจะช่วยปกป้องเจ้าหญิงชิราโฮชิจากอันตราย เพื่อเป็นการตอบแทนวานได้ขอสิ่งง่ายง่ายอย่างหนึ่ง ผลปีศาจ เนปจูนเห็นด้วยบังเอิญว่าบนเกาะมนุษย์เงือกมีผลปีศาจอยู่สองผล แต่มนุษย์เงือกมักจะหลีกเลี่ยงที่จะกินมัน ด้วยความสามารถโดยธรรมชาติและความเชี่ยวชาญในคาราเต้มนุษย์เงือก ผลปีศาจจึงไม่เพียงแต่ไม่จำเป็นเท่านั้น แต่ยังอันตรายอีกด้วยเพราะการมีชีวิตอยู่ใต้ทะเลลึกหนึ่งหมื่นเมตรหมายถึงการต้องสัมผัสกับน้ำทะเลตลอดเวลาทำให้พลังของผลปีศาจไร้ประโยชน์สำหรับชาวเกาะมนุษย์ปลาผลไม้เหล่านั้นเป็นภาระมากกว่าพร ในท้ายที่สุดเนปจูนก็มอบผลปีศาจทั้งสองผลให้กับเวน เวนยิ้มกับตัวเองผลปีศาจสองผลแลกกับการแลกกับแวนเดอร์เด็กเทนเก้างั้นเหรอ คุ้มชะมัดตัวตลกนั่นไม่คุ้มกับปัญหาอะไรอยู่แล้ว ตกค่ำเวนก็เห็นแวนเดอร์เด็กเทนที่เก้าชายคนนั้นเดินอย่างโอ้อวดขาโก่งและไร้ยางอายอย่างสิ้นเชิงแม้จะเป็นอาชญากรที่ถูกหมายจับแต่เขาก็เคลื่อนไหวไปทั่วเกาะฟิชแมนอย่างไม่เกรงกลัว ในทางเทคนิคแล้วเขาไม่ได้รับอนุญาตให้เข้าไปในเขตแดนของเกาะฟิชแมน แต่เนื่องจากเขาเข้ามาอย่างผิดกฎหมาย จึงไม่มีความคาดหวังว่าเขาจะต้องปฏิบัติตามกฎหมายใดๆ และด้วยสถานะที่ต้องการตัวของเขา แม้แต่กองทัพเนปจูนก็ไม่สามารถติดตามเขาอย่างเป็นทางการได้โดยไม่มีผลตามมา แม้ว่าแวนเดอร์เด็กเคนอจะมีความแข็งแกร่งแต่เขากลับไม่มีอะไรเลยเมื่ออยู่ต่อหน้าเวน คาลิฟาจับมันมา เวนสั่งด้วยน้ำเสียงเรียบเฉย ปล่อยให้เนปจูนและคนอื่นๆจัดการส่วนที่เหลือแค่ตัดมือที่สวมถุงมือออกก็พอ ดวงตาของคาลิฟาเป็นประกายเวนไม่ค่อยยอมให้เธอทำอะไรแบบนี้ ดังนั้นนี่จึงเหมือนเป็นสัญญาณที่หายากที่แสดงถึงความไว้วางใจที่เขามีต่อเธอ แวนเดอร์เด็กเทนไอเอ็กไม่ใช่ความท้าทายที่แท้จริงถึงกระนั้นนี่ก็เป็นโอกาสอันดีสำหรับคาลิฟาที่จะฝึกฝนทักษะของเธอ เธอได้พัฒนาความสามารถของผลสายฟ้ามาระยะหนึ่งแล้ว และหากไม่มีประสบการณ์การต่อสู้ ความก้าวหน้าของเธอก็จะหยุดชะงัก ท่านเจ้าข้าข้าพเจ้าจะกลับมาเร็วๆนี้ ด้วยประกายในดวงตาของเธอคาลิฟาแปลงร่างเป็นสายฟ้าและหายตัวไป ห่างจากพระราชวังไปหลายร้อยเมตรแวนเดอร์เดคเคนที่เก้าหมอบอยู่หลังอาคารหลังหนึ่งยิ้มอย่างหื่นกามใบหน้าน่าเกลียดเหมือนหนูของเขาบิดเบี้ยวด้วยความคาดหวัง เฮเนปจูนคืนนี้เรามาทำให้ชิราโฮชิที่รักของนายกลัวอีกนะเขาเยาะเย้ยนายจะทนแบบนี้ต่อไปได้อีกนานแค่ไหนแต่งงานกับฉันเถอะ เขาถือมีดขว้างขนาดเล็กไว้ในมือขวาเล็งไปที่หอคอยเปลือกแข็งที่ชิราโฮชิซ่อนตัวอยู่ตราบใดที่มีดถูกหอคอยการข่มขู่ก็จะสมบูรณ์เขาเติบโตจากความกลัวและความสิ้นหวังของพวกมันในฐานะผู้ใช้ผลไม้เป้าหมายสิ่งที่เขาต้องทำคือทำเครื่องหมายเป้าหมายชิราโฮชิและวัตถุใดๆที่ขว้างออกไปก็จะเล็งไปที่ตำแหน่งของเธอไม่ว่าระยะทางจะไกลแค่ไหน พลังอันมีประโยชน์เวนคิดในภายหลังเสียไปกับไอ้โรคจิตอย่างเขา ขณะที่แวนเดอร์เดคเคนอกำลังจะขว้างมีดอีกเล่มก็มีแสงฟ้าแลบลงมาจากด้านบน คาลิฟาปรากฏตัวขึ้นกลางอากาศร่างกายของเธอยังคงสั่นไหวด้วยกระแสไฟฟ้าสายฟ้าขนาดสิบล้านโวลต์พุ่งเข้าใส่แวนเดอร์เดคเคนไอเอ็กควันพวยพุ่งออกมาจากกลางของเขาขณะที่เขาล้มลงกระตุกและเกร็งอย่างควบคุมไม่ได้ร่างกายอันน่าเวทนาของเขาไม่มีทางสู้กับพลังของเธอได้ คาลิฟาหยิบมีดพกขึ้นมาอย่างใจเย็นจากนั้นยกใบมีดขึ้นและตัดมือที่สวมถุงมือออกโดยไม่ลังเล เวนบอกว่ามือนั่นไม่ได้ล้างมือมาหลายปีแล้วคาลิฟาแทบจะสำลักเมื่อได้ยิน อย่างไรก็ตามเวนได้สั่งไว้ว่าเพียงแค่ตัดมันออกไป นางเชื่อฟังแต่ปล่อยให้เขามีชีวิตอยู่พวกเขายังต้องส่งมอบเขาให้กับกษัตริย์เนปจูน ในที่สุดความเจ็บปวดก็ปลุกแวนเดอร์เด็กเคนให้ตื่นจากภาวะหมดสติเขาคร่ำครวญด้วยความเจ็บปวดกลิ้งตัวไปมาบนพื้น ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไปเราไม่ได้มีเรื่องแค้นใจอะไรกัน โปรดเขาร้องไห้สะอื้นร้องขอความเมตตาเลือดไหลรินจากข้อมือที่ถูกตัดขาดเปียกโชกไปทั่วพื้นเบื้องล่าง ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าก็ดังก้องไปทั่วลานกว้างเนปจูนมาถึงพร้อมกับองครักษ์ของเขาและเวนก็อยู่กับพวกเขาด้วย เวนได้รับสิ่งที่เขามาเพื่อผลปีศาจสองผลเพื่อแลกกับการกำจัดสิ่งรบกวน แวนเดอร์เดคเคนเนปจูนตะโกนด้วยน้ำเสียงเดือดดาลเราปฏิบัติต่อคุณด้วยความเมตตาและนี่คือวิธีที่คุณตอบแทนพวกเรา เนปจูนไม่ให้อภัยเลยชายคนนี้ทรมานชิราโฮชิลูกสาวของเขามาหลายปีบังคับให้เธอต้องอยู่โดดเดี่ยวในหอคอยเสริมกำลังอย่าไม่อาจออกไปได้นานกว่า สองถึงสาม นาทีไม่เช่นนั้นเธอจะตกเป็นเป้าโจมตีจากระยะไกลจากคนวิกลจริตคนนี้เป็นเวลาหลายปีที่เธอไม่ได้เห็นแสงสว่างเลยทั้งหมดก็เพราะเขา ราชาเนปจูนข้าผิดไปแล้วแวนเดอร์เดคเคนร้องออกมาใบหน้าซีดเผือดจากการเสียเลือดเป็นความผิดของข้าได้โปรด พาเขาไปเนปจูนพูดอย่างเย็นชาเขาไม่ได้มองชายคนนั้นเลยคำสั่งของเขาหนักแน่นกองทัพเนปจูนก้าวออกมามัดแวนเดอร์เดคเคนไว้แล้วลากเขาไปยังคุกใต้ดิน ห้ามเลือดเนปจูนเสริมเขาไม่สมควรตายง่ายๆหรอก ครับฝ่าบาทเนปจูนหันไปหาเวนขอบคุณครับคุณเวนเมื่อแวนเดอร์เดคเคนอถูกจับแล้วกษัตริย์ก็ผ่อนคลายลงในที่สุด เวนยิ้มแห้งๆฆ่าคนแบบนั้นตั้งแต่เนิ่นๆดีกว่านะทำไมต้องปล่อยให้ยุงบินวนไปมาในเมื่อแค่ตบมันก็ได้เนปจูนกำหมัดแน่นข้าตั้งใจจะประหารเขาแค่นี้ชาวเกาะฟิชแมนก็จะรู้สึกปลอดภัยอีกครั้งกษัตริย์อาจจะใจดีแต่ความใจดีนั้นจะต้องใช้ด้วยความฉลาด เวนไม่ได้กดดันเรื่องนี้เพราะยังไงซะที่นี่ก็เป็นดินแดนของเนปจูนเขาได้รับสิ่งที่เขาต้องการแล้วนั่นคือผลปีศาจสองผล ไม่ใช่วันที่ทำงานแย่เลย